หนึ่งคนหนึ่งเครื่องของจริง ปุ๊บ เอ้า อุ้ยโอ้โหใกล้ๆเลย หนึ่งคนสองเครื่องฮะ
Uh-oh.
ตายแบบนี้ตาย เอออ้าว เจริญพรทุกคน หนึ่งคนสามเครื่อง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับหมีควายและแมวเป้า จะมาเล่นซ่อมช้าแล้วก็ฮิวช้าด้วยโทเทมแล้วก็ตะขอขาว เอามาเล่นกับ Oni ก็เหมือนบังคับฮิวครับ ค่อนข้างถ่วงเกมได้ดีเลย เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องเจอกับฮิวช้า แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ฮิวไปเลือกปั่นแทน เราได้บุฟเฟ่เลือดสองเก้าเก้าแน่นอนครับ perk แรกจะเป็นตะขอขาวของขวัญแห่งความเจ็บปวด หลังจากที่เซอร์ลงมาจากตะขอขาวเขาจะติดสถานะเลือดท่วมแล้วก็เวอร์วะเป็นเวลา เก้าสิบ วินาทีเลย แถมยังต้องปั่นช้าแล้วก็ฮิวช้า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดทั้งเกม หรือจนกว่าเขาจะเจ็บอีกครั้งครับ แล้วก็เอา perk คำสาปรอยแก้จิตรกรรมมา combo ด้วย ถ้าเกิดว่ามีเซอร์คนไหนแก้โทเทม เราสามารถไปจุดเพื่อให้ perk คำสาปนี้ทำงาน มันจะทำให้เซอร์ซ่อมช้าแล้วก็รักษาช้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถจุดสูงสุดได้ถึง ห้ากองเลย แต่ละกองก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กองละ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราจุดถึง ห้า ได้ คำสาปนี้จะไม่สามารถแก้ได้อีกเลยครับส่วนอีกตัวไม่เอามาไม่ได้ครับ ของเล่น หลังจากที่เซอร์ถูกแขวนเขาจะติดสถานะไม่รู้ตัวไปตลอดทั้งเกมเลย จนกว่าจะไปแก้คำสาป อันนี้พกมาให้เขามีคำสาปเอาไว้แก้ครับ เราจะได้ไปจุดเนาะ แล้วก็สุดท้ายครับ มองฮิว ต้องบอกเลยฮะว่าน่าเอามาเล่นมาก เพราะว่ามันสามารถมองเห็นคนที่กำลังฮิวอยู่ได้ในระยะ สามสิบสอง เมตรเลย มันไกลมากเลยนะครับทุกคน ยิ่งถ้าเราแว้นอยู่ด้วยเนี่ย ได้ทุบฟรีแน่นอน ในส่วนของ add-on ผมจะเอาพุ่งเร็วขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ มา แล้วก็ลูกแก้วเลือดตกเยอะขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราพาเซอร์ไปดูแมวกัน ได้เป็นด่านเอเลี่ยนครับ เกิดข้างหลังเลย บางทีมันชอบเกิดคนละฝั่งนะ เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งนู้นกันครับ ดูขวาก่อน อยู่ไหมเอ๋ เอ๋ไม่อยู่ฮะ แปลว่านู่นแหละ ตรงฝั่งล่างแน่นอนฮะ เออ รอบนี้เกิดไกลกันเว้ย นี่ไง มีส่งมีเสียงแล้วทุกคน ปึ๊บ อ้าว ไม่มองเราเลยเหรอ วิ่ง โอ้โห วิ่งอุตลุดเลย เป็น เป็นใครวะ เมื่อกี้ รู้ว่าผู้หญิง โอเคฮะ เป็นน้องวีเนาะ หนึ่งแผลไปแบบเนี้ย เอ้า มีซอยขาด้วยทุกคน มาแอบซอยหลังเมตร หลอกไปทีนึง สวย ทันปะเนี่ยไม้ โอ้โห ไม่ทันครับ บาลัดขึ้นหนึ่ง กระทืบไม่ได้แล้ว หนึ่งแผลเนาะ ถูกต้องครับทุกคน โอเค รอบนี้ จังหวะนี้น่าจะทันไม้อยู่นะ พาไปลูก ขอบคุณครับ บัตรลัดหนึ่ง โอ้โห ต้องเก็บบัตรลัดเอาเลยเว้ยตัวนี้ เฮ้ย โอเค ทันครับ แต่เสร็จไปแล้วเครื่องนึง โอเค โอ้โห หนึ่งคนหนึ่งเครื่องจริงๆ ไปลูกไป แล้วเสาขาวไม่เป็นใจเราเลยนะ เสาขาวไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะ เฮ้ย โอ้โห หนึ่งคนสองเครื่อง บ้าบอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละ หนึ่งคนสามเครื่อง หนึ่งคนสามเครื่อง โอ้โห ใคร ใครเป็นเจ้าของเครื่อง เอ๋ เอ๋ไม่อยู่ฮะ ต้องอยู่ดิ เครื่องดังขนาดนี้ทุกคน นี่ไง นี่เปล่า เป็นน้องเฟิงครับทุกคน โดน สวย ถูกต้องครับ อุ้มเลย ตรงนี้มีเสาขาวอยู่พอดีนะ เราจะได้ดูทั้งคนทั้งเครื่องด้วยครับ ไอ้พวกนี้ปั่นโคตรไวเลย อันนี้แค่แบบไปเอาแขวนเดียวเองนะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย อ่า มีรอยฮะ เจ้าของเครื่องเป็นเดวิดนี่เอง เหมือน เหมือนมีสปินป่ะ พุ่งไปนู่นแล้วฮะ เราอยู่แถวนี้แหละทุกคน เฮ้ย เผื่อได้แผลฟรีตรงโทเทม ไม่มีคนแคะเนาะ อ้าว ขอเลือดหน่อยฮะ หมับเขาให้ โอ้โห ล่อเรามาครับทุกคน แล้วเขาก็ช่วยเพื่อนเลย ไป ฮิวเลยหรือเปล่า เอ้ย เนี่ย เห็นไหม เมื่อกี้เหมือนฮิวทุกคน ใช่ไหม ทำท่าเหมือนฮิว แล้วคนมาช่วยอ่ะ ยังไม่มาเนาะ เช็คแป๊บหนึ่งครับ นี่ไง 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 สวย อะไร โอ้โห เอามองฮิวมาแท้ๆครับ วืด โอเค ได้อยู่เนาะ เสียดายแปลงร่างครับทุกคน มันหมดหลอดเลยอะ ต้องเก็บเลือดใหม่ แล้ว แล้วเสาขาวก็ไม่เป็นใจเหมือนเดิมนะ เสาขาวโคตรไกล <laughs> ใจคอจะไม่แค่โทเทมกันหน่อยเหรอครับ คือแบบรอจุดเลยนะตอนเนี้ย จะมีน้องเฟิงกับน้องวีเนาะ สามารถแคะได้ แล้วลูกไม่หิวอะลูก ตายยากคมๆ ถูกต้องครับ ป่ะ เครื่องเดิมเลย อันนี้น้องไม่หิวครับ มีบุฟเฟ่อยู่ตรงนี้ ปุ๊บ ดื่ม โอ้โห กองนี้ไม่พอยาไส้ฮะ ยังขาดอีกเยอะเลย อันนี้เดวิดชัวร์ เออ เขาเนียนจริงว่ะทุกคน เขาเอาเดินแนนซี่มาหรือเปล่า แต่เราก็อยู่แถวนี้แหละ ได้ดูเครื่องดูคนไปครับ ห้ามประมาท อะไรอย่างเงี้ย นกบิน นกบิน เนียนจริงพ่อ สปินไป ถูกต้องครับ ตรงนี้มีไม้พับเลย เอาเรือ แล้วก็พับจริงไงทุกคน <laughs> เห็นวิ่งไปไกลแล้วฮะ ไม่คิดจะกลับมา ตอนนี้มีเฟสสองสองคนเนาะ มีน้องวีแล้วก็น้องเฟิง สวัสดีครับ สักแผลไป เออ ถูกต้อง แปลงร่างทุกคน เดี๋ยวขอไปดูเครื่องก่อนฮะ มีคนมาเติมให้หรือเปล่า เหมือนจะไม่มี จุดโทเทมไป จุดก่อนเนาะ ถ่วงเวลาได้เยอะครับ เจอฮิวช้าด้วย แล้วก็ปั่นช้าด้วย สักคน ใครก็ได้ฮะ จังหวะนี้ เฮ้ย ไม่อยู่เลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่อยู่อยู่ คนเดิม คนเดิม เฮ้ย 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 โอ้โห สปินไปลายไหนแล้วเนี่ย ไม่มีรอยให้มองเลยครับ มา ต้องได้แหละ เอา หมดก๊อกทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ ที่แปลว่าได้ ที่แปลว่าได้ ถูกต้องครับ เอาเนี่ยแหละเสาใกล้ๆเนี่ยแหละทุกคน ปึ๊บ อยากลากไปเสาขาวเหมือนกันนะแต่มันไกลฮะ เรารีบแขวนรีบมากระทืบเครื่องดีกว่า กลัวติดทุกคนเผื่อมีใครมาเติม อืม แก้ไปแล้วฮะโทเทม อ้าว แอบในตู้ ไม่เคยเจอกันเลยดิ พับ ถูกต้องครับ ขอบคุณสำหรับไม้ แล้วก็เลือดนิดๆหน่อยๆ เออ นกบิน นกบิน เทรดเลยเหรอ เอาจริงดิ อ้าว มีมาแช่ด้วย หมับเขาให้ เอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ฟันเต็มหลังครับ ไปโดนเลวิด เกินไป โอ้โห ดูแล้วไม่ทันครับเรา พังเลย เรียบร้อยเนาะแบบนี้ เออยังเล่นได้อยู่ เขายังเล่นได้อยู่ น้องวีเอาอยู่ฮะ ตายยากไป โอเค ไม่มีเนาะ รีแขวนรีบไปทุกคน ปึ๊บ ไปดูเครื่องเดวิดก่อนเลย นี่ไง นี่ไง โอ้โห ฝืนฮะ เหลือเครื่องเดียวแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้โห ติดเลย เอาไงดี ไปประตูไหนดี เอา นี่แล้วกัน อยู่ไหม เฮ้ย ไฟแดง ไปเลยฮะ แปลงร่าง นก นี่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 มีรอย มีรอย หัวฟ้าฟ้าน้องเฟิง หมาบเข้าให้ ไปดูอีกประตูครับ เผื่อทัน เผื่อทัน อุ้ยไฟไม่ขึ้นทุกคน ขอไปช่วยเพื่อนก่อน อันนี้นี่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 นักสืบแถบ หมาบเข้าให้ โอ้โห หมดก๊อกฮะ เดี๋ยวผมอุ้มก่อน เผื่อมีลูกเองทุกคน โอ้โห เสาเป็นใจฮะ เกิดให้พอดี เก็บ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 เอ้ย ลุกขึ้นมาแล้ว เออ นี่ตรงนี้มีบุฟเฟ่อยู่ทุกคน สวย แปลงร่าง ไปเลยฮะ สับประตูเลยหรือเปล่า ไม่มีอะไรในกอไผ่ฮะ นกนึกก็ไม่บิน เฮ้ย มีออร่า มีออร่า ได้ใช้ ถูกต้องครับ
Oh, yes, Daddy.
เอ้ย ทันด้วย เอ้า ออกขวา เลี้ยวลูก เลี้ยว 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 โอ้โห หมดก๊อกก่อนปะเนี่ย เอาหมดจริงด้วยครับ เจริญพร อุ้ยแต่มองฮิวไกลมากเลยนะทุกคน เนี่ยเดินตีธรรมดาก็ได้เนาะ โอเค ตรงนี้สวยครับ พับ ถูกต้อง ไม่ได้ไปไหนละ บาลัดก็หนึ่งแล้วทุกคน โดดดิ สวยครับ แหม เอาเรื่องเลยเนาะเดวิด ป่ะ เดี๋ยวเอาเดวิดใส่ตะขอฮะ ผมไม่พาเขาไปดูแมวหรอก <laughs> เอาน้องเฟิงไปดูแมวดีกว่าทุกคน ไป หนึ่งกระบวนท่าฮะ ห้องเรามีแมวนะ โอ้โห หลังคาเปิดด้วยซันรูฟทุกคน <laughs> เปิดซันรูฟด้วย โอ้โห วิวดีจัดเลย อ้าว ปิดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย หนังสือแถมมีลูกเองทุกคน <laughs> ตาย ตายแบบนี้ตายรู้ได้ไงเนี่ย ได้เป็นด่านแม่อ้วกฮะ วิหารแห่งการชำระมลทิน เกิดหัวมุมเลย งั้นเราก็เดินไปอีกมุม เท่านั้นเลยฮะ ไกลสุดหัวมุม เงียบกริบ เอาเงียบเลยเหรอ แปลว่ารอให้เราเดินผ่านไปปะ แล้วก็ค่อยมาสตาร์ทเครื่อง เฮ้ย ตรงนี้ เอ้ย มาปั่นตรงที่เราเกิดเลยครับ เอานี่ดีกว่า เอาลีออนฮะ ผมไม่อยากไปเล่นตรงบ้านเล็กไง เผื่อได้แผลยากทุกคน เอ้ย พับเลย เอาเรื่อง เมื่อกี้ว่าจะยืนหลอกซะหน่อยฮะ แต่เขายังอยู่มองอยู่ พับไหม โอเค เอาหลอกเราด้วย หมาบเขาให้ ชอบหลอกเหรอครับ อย่าบอกนะว่าพับเลย เออเว้ย เขาพับแบบไม่มีรีรอเลยฮะ ไม่เก็บไว้เล่นหน่อยเหรอ เอาหลอกอีกแล้ว แผลหนึ่งดิ เรียบร้อย สวยครับ หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง ของจริง ก็ไม่ได้ไล่นานนะผมว่า หรือมันนานไป มันเสียเวลาไม้เนี่ยนะครับ เขาพับมงพับไม้เนาะ พับแค่นี้ก็ถ่วงเวลาได้นานแล้ว ปุ๊บ เอ้า อุ้ย โอ้โห ใกล้ๆเลย หนึ่งคนสองเครื่องฮะ
Uh-oh.
ตายแบบนี้ตาย เออ อ้าว เจริญพรทุกคน หนึ่งคนสามเครื่อง โอ้โห โอ้โห ท้อตายฮะ killer ยุคนี้ เมื่อกี้ไล่นานเหรอ ถามจริง คือเขาแค่พับไม้เองนะเว้ย คือ คือพับไม้เฉยๆอะ เนี่ยแหละทุกคนถ้าแบบมาด้วยกันอะไรแบบนี้เขา เขาก็จุกไปตรงที่ไม่ใช่เพื่อนปั่นอะ ใครมาช่วยเอ่ย ไม่ต้องมาบังฮะ หมาบเขาให้ ไปต่อทุกคน จับนอนเลย สวย ถูกต้องครับแบบนี้ อุ้มก่อนทุกคน แล้วก็ค่อยไปเฝ้าตรงลีออนเนาะ ปึ๊บ ได้เสาขาวด้วย มีใครมาช่วยไหมเอ่ย ปั่นอยู่ฮะ เหมือนแก๊งนี้ปั่นนะเนี่ย เช็คก่อนครับค่อยอุ้ม แต่กลัวมีแทงหลังว่ะทุกคน เขาขาแมงมุมไง เอาลองดูฮะ มันครบหนึ่งนาทีหรือยัง อ่ะเจริญพรทุกคน โอ้โห อุ้ยเราช่วยเราด้วย โอ้โหมีไม้ครับ นี่เสียงดัง เสียงดัง ใครอะปั่น ไปจุดโทเทมก่อนดีกว่าครับทุกคน มัน มันจะได้ถ่วงเวลาได้อีกสักนิดนึงเนาะ อย่าให้ปั่นฟรี ใครแวบๆ ปึ๊บ โอเค เป็นน้องเซเบอร์ครับ หนึ่งแผลไป จุดก่อน จุดก่อน เราอย่าเพิ่งลืมความตั้งใจของเรา โอเค เฮ้ย แวบแวบ แวบแวบ ไปเลยทุกคน ลีออนชัวร์ฮะเมื่อกี้ เจริญพร โอ้โห โดนเข้าสันไม้ครับ วิ่งเป็นนี่ว่า อ้าว เออ ชมนิดชมหน่อย เรียบร้อยเลยครับ รีบอุ้มทุกคน เอาแขวนเสาขาวเนาะ ลงมาก็จะได้ฮิวช้าแล้วก็ปั่นช้าครับ ตอนนี้คือแบบเหมือน เหมือนปั่นช้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยปะ เนาะ เพราะว่า เพราะว่าโทเทมมัน ยี่สิบ แขวนอีกก็ เท่าไหร่ อีก สิบหก เนาะ พูดเองเออเองอะ <laughs> สวัสดีครับ เอาเนี่ยเฟสสองทุกคน หมักเข้าให้ อย่าบอกนะว่ากลับมาปั่น โอเค มีของแล้ว พร้อมแปลงร่าง อ่า เหมือนเนียมาฮิวตรงนี้ใช่ไหม จ๊ะเอ๋ สวยครับ อุ้มเลยผมอะ จับใส่เสาขาวให้หมดฮะ จะได้ปั่นช้าให้ครบทุกคน เหลือแค่เซเบอร์อะ เซเบอร์ยังไม่ได้อุ้มเนาะ โอเค แล้วก็มีคนมาแอบปั่นด้วย ทีนี้เอาเรื่องเลยนะทุกคน คือแบบหนึ่งคนสามเครื่องต้นเกมนี่คือมีท้ออะ เราเพิ่งไล่ได้คนเดียวเอง เฮ้ย มีเสียงคนเจ็บ อาจารย์เอ๋ ตายาก ไม่มีเนาะ โอเค ได้เฟสสองเนี่ยครับ ผมลากไปเลย เสาขาวฮะ เครื่องเดิมเครื่องที่แรงเนาะ จะได้ดูทั้งคนทั้งเครื่องด้วย ทันปะเนี่ย เฮ้ย ถ้ามาบังหลุดนะ อ่ะ ทุบไป ไปดูเครื่องไกลๆเลยครับ ตรงนี้มีบุฟเฟ่เลือดอยู่ ค่อยกลับมาเติมก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  อะไรขาวๆ อะไรขาวๆ สวยครับ ไป เขาแค่โทเทมเราไปแล้วนะ เฮ้ย ไม่มีเสาขาวอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน จังหวะนี้ดูแล้วต้องช่วยครับ ไม่ช่วยไปแน่นอนฮะน้องเนีย มีบุฟเฟ่เลือด เติมก่อน เติม เติม เออตรงนู้นอีกนิดนึง อีกกองนึง ถูกต้องครับ แปลงเลย แล้วผมวิ่งพล่านแถวตะขอเนี่ยแหละ เฮ้ย โอ้โห ช่วยกันต่อหน้าต่อตาครับ เกินไปลีออน เฮ้ย ต้องเอาลีออนออกฮะ แบบนี้ โอ้โห มาบังด้วย เฮ้ย มาไวจังอะ เอาลีออนออกได้ก็คือสวยครับ อือหือ โค้งไม่พอ ยังมีไม้เซฟอยู่ทุกคน โอ้โห ใจร้อนว่ะ ขอโทษที เอา เราแค่ตรงนี้เลย จุดครับ กลับเครื่องก่อนทุกคน พลาด พลาดมาหันเลย
I'm sorry.
เสียดายฮะ เมื่อกี้คือแบบ โอ้โห โอเคแล้วนะ ถ้าเอาลีออนล้มได้อะ อ้าว แตะเครื่องแล้วใช่ไหม จะบอกนะว่าแทงหลัง เอ้า ก็ไม่มีนี่หว่า
Thank you.
นึกว่าหลอกนั่งแถวเครื่องอะไรแบบนี้ครับ ถือว่าโชคดีไปเนาะทุกคน เมื่อกี้คือแบบ โอ้โห เสียดายลีออนนะ แต่ว่ามี มีน้องเนียมาปลอบใจ กลับเครื่องเดิม ไม่เสร็จสักทีอะเครื่องเนี้ย พังไป เก็บตรงเก็บแต้มฮะ เติม จังหวะนี้เติมให้เต็ม ไปดีป่าวะ กลัวมีคนอยู่แถวนี้อะทุกคน อ่ะ ชัดเจนเนาะ เหลือเครื่องเดียวแล้ว แล้วเครื่องที่ดังอยู่กับเรา ลงไปจุดดีไหม อยากลงไปจุดอะ อะไรแวบๆ อะไรแวบๆ มาลีออนขอแก้มือหน่อยครับ เมื่อกี้โอ้โหวืดเยอะเลย เจริญพร ใจเย็นลูก อีกที เอ้ย เปลี่ยนลาย ยังยังแข็งอยู่ โดนดิแข็งอยู่เนาะ โอเค โอ้โห กว่าจะแก้มือสำเร็จนะ อุ้ย อ้า มี standby ก็ไม่บอกเนาะ <laughs> ดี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  ปึ๊บ โอเค จังหวะนี้เหลือสองท่านแล้วครับ จะ อ้าว มียัดนุ่นก็ไม่บอก จะเป็นเครื่องนี้ กับเครื่องที่เราเฝ้าตั้งแต่แรกเนาะ แต่ผมยังไม่ลองไปดูใต้ดินเลยอะ อยากลองไปดูใต้ดินอยู่ครับ แต่ที่แน่ๆ เรา เราจุดโทเทมก่อน ไอ้ตรงนี้เขาเพิ่งแคะไปนะเนี่ย โอเค อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ครับ ไม่กล้าไปเลยใต้ดิน อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหม อ๋อ นี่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 อยู่ ตรงนี้เซเบอร์ชัวร์ครับ เหลือแต่น้องเมกแหละ ผม ผมยังไม่รู้ตำแหน่งน้องเมก เดี๋ยวขอ ขอไปดูด้านใต้ก่อนทุกคน อ่ะ โอเค ด้านใต้เงียบ ไปเลย ผมว่าน้องเมกอยู่ อยู่เครื่องนู้นแหละ ไอ้เครื่องที่แคสโทเทมอ่ะ ชัดเจนฮะ แตะเครื่องเป็นที่เรียบร้อย และตัวอยู่ไหน นกนึกไม่บินด้วยนะ อ่ะ โอเค ถูกต้องครับแบบนี้ มีสปรินต์เนาะ มีไม้ พับเลย แต่โดนแน่นอนครับ หนึ่งแผล ถูกต้องครับทุกคน ไปหาเซเบอร์กัน เป็นๆนะเนี่ย ฉีกออกมาไกลเลยครับ สวย เดี๋ยวรีบไปดูตรงบ้านเล็กฮะ เรามีมองฮิวด้วย เห็นน้องเขาถือกระเป๋ายาอยู่ ไม่ฮิวเหรอ ผมจำได้ว่าถือกระเป๋ายาอยู่นะ อ่ะโอเค แอบอ้อมมาช่วย เอาเรื่องฮะ มีคงมีขวด ทันไหม ทัน เรียบร้อยเนาะ สูตรไหนอะลูกฮะ สองตากลางอากาศนี่ยากอยู่นะ มา เฮ้ย เฮ้ย เดินเห็นแต่ลอยฮะ ตัวไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอเค จบเนาะลูก หมาบเข้าให้ อ๋อ มาด้วยกันก็ไม่บอก โอ้โห ทำเราใจเสียหมดเลยฮะ ไอหนึ่งคนสามเครื่องเนี่ย จัดไปฮะ พาน้องไปดูแมว เอ๋ <laughs> ไปต่อไม่เป็นเลย โอเค mission complete ครับทุกคน เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ